แชร์สินค้าอย่างไรให้ขายดีบน Twitter สวัสดีค่ะพี่น้องชาว youpik ทุกคนนะคะ พี่เอได้มีการไปอ่านนะคะ เจอบทความหนึ่งดีมากๆเลย นั่นก็คือบทความที่ชื่อว่า Five เดี๋ยวนะคะ เป็นบทความที่ชื่อว่า 5 Insights Shopping Online Thai on Twitter ปี 2021 นี้นะคะ มีบทความนี้เนี่ยเขาได้ให้นะคะเขาทำงานวิจัยด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเขียนเป็นบทความมาว่าสินค้านะคะ หลายคนคงทราบนะคะว่าเวลาเราเนี่ย ขายสินค้าเราจะชอบขายผ่านFacebook นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Marketplace ใช่ไหมคะ หรือแม้แต่เราอาจจะขายสินค้าผ่าน Instagram หรือว่า Line ก็ตาม แต่เชื่อไหมคะว่าการขายสินค้าผ่าน Twitter เนี่ยกับมียอดสถิติในการขายเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ พอพี่เออ่านบทความนี้แล้วเนี่ยทำให้พี่เอรู้เลยว่า ว้าวมันน่าสนใจแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่เราเนี่ยจะเพิ่มยอดนะคะในการขายสินค้าของเราได้ผ่านอีกหนึ่งช่องทางคือ Twitter ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องชาว youpik เนี่ยหลายๆคนนะคะ ถามคำถามกับพี่เอมาว่าพี่เอเนี่ยเราแชร์สินค้าไปแล้วทำไมเรายังไม่มีรายได้หรือเราต้องแชร์หรือมีเทคนิคยังไงบ้างที่เราจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีรายได้เพอยากจะบอกกับทุกคนว่าฉะนั้นช่องทางของการเพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนั่นคือช่องทางของ Twitter ค่ะ และเรามาดูกันดีกว่าว่าในพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมของผู้บริโภคใน Twitter เนี่ยถ้าวันนี้เขาซื้อสินค้านะ ผลของการวิจัยเขาบอกว่าในผู้ใช้งาน Twitter ในประเทศไทยนะคะ มากกว่า 4 ใน 5 คนเนี่ยจะมีการซื้อสินค้าออนไลน์ใน Twitter และคราวนี้นะคะ พฤติกรรมที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนอันแรกเลย แล้วผู้บริโภคใน Twitter เนี่ยเขาจะเลือกซื้อสินค้าอะไรกันบ้าง และเราลองมาคิดตามกันนะคะว่าแล้วสินค้าใน Twitter เนี่ยที่เขาซื้อกันนะใน youpik เนี่ยเรามีไหม ถ้าเรามีเราสามารถแชร์สิ่งนี้ไปบน Twitter ได้เลยก่อนอื่นนะคะ หลายๆคนถ้าสนใจหลังจากฟังคลิปพี่เอจบนี้ เราก็ไปเปิดบัญชีใน Twitter ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีบัญชี Twitter อยู่แล้ว เดี๋ยวคุณก็ทำตามขั้นตอนของพี่เอได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่ 1 ผู้บริโภคเลือกซื้ออะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกสินค้าที่เขาซื้อกันเลย แล้วขายดีมากบน Twitter อันดับที่ 1 นะคะ คือแชมพูค่ะ ว้าวแชมพูนะคะมียอดซื้อถึง 84.7% อันดับ 2 น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ มียอดในการสั่งซื้ออยู่ที่ 4-6% อันดับ 3 ค่ะ คือน้ำยาปรับผ้านะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ น้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกอยู่ในหมวดหมู่นี้นะคะ ในประเภทที่ 3 เนี่ย มียอดในการสั่งซื้อถึง 74.2% อันดับ 4 นะคะ คือครีมนวดผมค่ะ อยู่ที่ 66.9% อันดับที่ 5 คือเสื้อผ้าค่ะนะคะ อันดับที่ 5 ก็คือแฟชั่นเลย เพ่มั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยคงนึกถึงเสื้อผ้าอยู่แล้วแหละ แต่คราวนี้เราเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าแล้วในแอป youpik เนี่ยมีสินค้าเหล่านี้ที่น่าสนใจในการแชร์ไปบน Twitter หรือเปล่านะคะ เพ่จะมีเทคนิคแรกให้กับพวกเรานะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า นั่นก็คือว่าเราไปที่แอปพลิเคชันของ youpik กันนะคะ เพมาที่แอปพลิเคชันของแอป youpik กันเลย คราวนี้พอเรามาที่แอปพลิเคชัน youpik เนี่ย ที่หน้าแรกเราจะเห็นหน้าแรกเป็นแบบนี้เนาะ วิธีการแรกเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ เรารู้แล้วว่าอันดับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราจะขายสินค้าบน Twitter อันดับหนึ่งเนี่ย สินค้าที่ขายดีคือแชมพู ฉะนั้นให้เรากดปุ่มที่ search ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าแชมพูนะคะพิมพ์คำว่าแชมพู ปรากฏว่าพอเราพิมพ์คำว่าแชมพูเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันจะมีรายการสินค้าขึ้นมาเลย แต่วิธีการของพี่เอก็คือว่าเวลาเราจะ แชร์สินค้าใน Twitter แน่ๆเลย ก่อนที่เราจะแชร์อยากให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนค่ะ สัญลักษณ์สำคัญนั่นก็คือว่าคุณจะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหม มันจะมีในส่วนของลดราคาเนี่ยเขาจะมีสินค้าในการลดราคาอยู่เห็นไหมคะว่า สินค้าจัดรายการลด 9% ลดราคาไป 46% 56% 40% 28% หรือ 72% เช่นเพยกตัวอย่างตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะของผู้ชายนะ เขาก็จะบอกว่าเป็นแชมพูแก้ผมร่วงผมดกดำลบ 72% เลย เห็นไหมลดราคาไปถึง 72% คราวนี้กลุ่ม target เราต้องดูก่อนนะคะว่าน้ำยายาสระผมของเราที่น่าสนใจ กลุ่มลูกค้าคือผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าจากรายการ list รายการสินค้ามาเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะว่ารายการสินค้าทั้งหมดเนี่ย มันบ่งชี้ไปเลยว่าคนที่ซื้อคือผู้หญิง ฉะนั้นเวลาเราแชร์ไปเราอาจจะแชร์สินค้าผู้ชายก็ได้นะ แต่พอถ้าเกิดเราแชร์ไปอย่างพี่เอนะคะ เพจะไปดูก่อนแล้วว่าสินค้าอะไรมันลดราคามันน่าสนใจยังไงบ้าง เช่น เพก็เลยดูเลยนะคะว่าเนี่ยมันมีสินค้าอยู่ประเภทหนึ่งนะ จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ลดราคาอยู่ที่ 64% คือตัวนี้เห็นไหม 64% เพกดไปก่อนนะคะ สินค้าตัวนี้นะทุกคนนี่มันเป็นแชมพูแบบนี้เลยนะ จะช่วยอะไรบ้างเป็นแชมพูขจัดรังแคนะคะ เหมาะสำหรับ คนที่มีผมแห้งแตกปลายนะคะ ราคาลดไปเนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย จากราคาปกติ 449 บาท เหลือแค่เพียง 159 บาท ถ้ามีคนซื้อนะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอยู่ที่ 11 บาทเลยนะคะ วิธีการเราทำยังไงคะ กดแชร์ไปเลย กดแชร์ไปเลยปึ้ง กดแชร์ไปปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ถูกไหม เราก็ไปที่ปุ่ม Twitter นะคะ ถ้าใครไม่มีบัญชี Twitter ให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ล็อกอินสมัครนะคะ เข้าบัญชี Twitter ได้เลยนะคะ พี่เอเนี่ยมีบัญชี Twitter อยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็จะลิงก์กันเลยเห็นไหมพี่เอกดไปที่คำว่า Twitter พอพี่เอกดไปเห็นไหมคะ มันก็จะมีลิงก์พร้อมราคานะคะ ทั้งหมดรายละเอียดแล้วเราก็กดคำว่าทวิตพี่เอกดไปคำว่าทวิต ผลปรากฏว่าพี่เอเข้าไปใน Twitter เลยนะคะ พี่เอเข้าไปดูใน Twitter อ่ะเดี๋ยวพี่เอเข้าไปดู ทุกคนดูนะคะนี่ Twitter บัญชีของพี่เอเห็นไหม มันขึ้นรูปเต็มมาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เขาก็จะบอกเลยนะคะว่าราคา 159 บาทลดไป 64% นะคะ แล้วเขาก็บอกได้เลยว่าเป็นแชมพูหลังสระผมจะรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะ นี่แล้วเป็นแชมพูกำจัดรังแคนะคะสำหรับคนมีรังแคเห็นไหม นี่คือมัน Twitter ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พอ Twitter แล้วยังไง ถ้าเกิดคนที่เขาติดตามเราเขาเห็นข้อความนี้นะคะเขาก็จะกดไปที่ลิงก์เขากดไปนี่ปุ๊บ ทุกคนดูนะคะ พอกดไปเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงคะ ถ้าคนคนนั้นนะคะ เขาไม่มีแอปพลิเคชัน Youpik ก่อน ผลมันจะปรากฏว่าให้เขาเนี่ยโหลดแอปพลิเคชัน Youpik ทันทีเห็นไหมคะ เขาจะให้โหลดแอป ถ้าคนนั้นอยากซื้อเขาก็จะทำการโหลดแอป ไม่ว่าเขาจะเป็นระบบของ Android หรือ iOS นะคะ ก็คือเขาสามารถกดสแกน QR code ตรงนี้นะคะ แล้วเขาดาวน์โหลดได้เลย เขาจะเห็นทันทีว่านี่มีคูปองส่วนลดให้อีก 30 บาท เห็นไหมคะ แล้วถ้าเกิดเขาสนใจนะ เขาเลือกได้เลยว่าเขาสมมุติพี่เอกดให้ต่อนะ พอมันมาหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ พอมันขึ้นเต็มๆ มันเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วถ้าเกิดเขาดาวน์โหลดนะคะ เขาเลือกดาวน์โหลดผ่านช่องทางของ Facebook หรือว่า Line เขาจะได้รับคูปองส่วนลด 30 บาท ถ้าเขาตัดสินใจเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วถ้าเกิดเขาเลือกในการกดไปที่ Facebook หรือว่าที่ Line นะ สมมติถ้าเกิดเขากดไปที่ Line มันก็จะเข้าไปในบัญชีในการโหลดแอปพลิเคชันแล้วจะ เข้าไปในการยืนยันได้เลย แล้วหน้าแอป Youpik ก็จะไปโผล่เข้ามือถือของเขาได้ทันทีอัตโนมัติ เขาสามารถซื้อได้เลยนะคะ เขาสามารถซื้อเองได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น จะโหลดแอปผ่าน Facebook ลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือ Line นะคะคราวนี้พอเขาซื้อสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะเห็นแล้วนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่เขาไม่มีแอป กดตัวนี้เข้าไปเขาได้ส่วนลดอีก 30 บาท โอ้ว้าว เขาได้ส่วนลดทันทีอีก 30 บาท แล้วเห็นไหมมันจะเป็นหน้าของเราเลยทันที งั้นพี่เอถึงบอกได้เลยว่าช่องทางนี้ในการแชร์สินค้าผ่าน Twitter เป็นช่องทางที่ง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ และพฤติกรรมของผู้บริโภคตอนนี้ใน Twitter มีคนซื้อเยอะมากๆเลยนะ และกลุ่ม Target คือกลุ่มผู้หญิงค่ะคราวนี้เราจะมาดูข้อที่ 2 กัน เมื่อกี้เพแนะนำสินค้าไปแล้วนะคะ ก็คือมีแชมพู มีอะไรบ้างทุกคนจดเลยนะคะ มีแชมพู น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกนั่นเอง แล้วก็ครีมนวดผม สุดท้ายอันดับที่ 5 คือเสื้อผ้าค่ะงั้นถ้าเราจะขายสินค้าหรือแชร์สินค้าไปบน Twitter เราจำไว้เลยว่าเราแชร์ลายสินค้าที่อยู่ในแอป Youpik 5 ลายสินค้าด้วยกัน ทุกๆการแชร์เดี๋ยวพี่จะบอกเทคนิคให้เพิ่มนะคะ แต่เราไปข้อที่ 2 ก่อน ข้อที่ 2 ก็คือว่าจากงานวิจัยนะคะ ที่เขาสำรวจมาก็คือว่าปัจจัยหลักในการช่วยกระตุ้นผู้บริโภค ในการตัดสินใจซื้อของทางออนไลน์ อันดับที่ 1 ก็คือนะคะ มันมี 4 เหตุผลด้วยกันนะที่คนไทยซื้อสินค้าผ่าน Twitter ในการตัดสินใจในการซื้อนะคะ ข้อที่ 1 มีการจัดส่งฟรีค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสินค้าที่ทุกคนแชร์ในแอป Youpik ขึ้นว่า free shipping มั่นใจได้เลย ถ้าเราเลือกลายสินค้ามาแล้วนะ เรารู้แล้วนะ Twitter ถ้าฉันจะแชร์สินค้าบน Twitter ฉันแชร์สินค้าอะไร แต่เทคนิคมากกว่านั้น เราต้องไปดูด้วยว่ามีการจัดส่งสินค้าฟรีไหม ถ้าฟรีได้เลย เพราะว่าการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค ถ้ามีการจัดส่งฟรีนะคะ จะมีการตัดสินใจถึง 63% เลยค่ะ อันดับที่ 2 ถ้าเป็นส่วนลดต่างๆ จำได้ไหม เมื่อกี้ตอนที่พี่เอแชร์ไปแล้ว สินค้าแชมพูของเรานะคะ ในการขจัดรังแค มีส่วนลดถึง 64% โอ้ว้าว มันเกิน 50% ไง ฉะนั้นเราสามารถเห็นไหมว่าการจัดส่งฟรีสำคัญไหมสำคัญค่ะ แต่ถ้าเกิดมันมีส่วนลดต่างๆด้วย เวลาเราเลือกแชร์อะไร อยากให้ทุกคนดูส่วนลดก่อนนะคะ แล้วเราถึงแชร์ออกไปนะ มันจะช่วยทำให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราตัดสินใจในการซื้อง่ายขึ้นค่ะ อันดับ 3 คือเป็นสินค้าที่เราสามารถให้ service หรือการบริการจ่ายเงินเมื่อได้รับสินค้าแน่นอนค่ะ เวลาถ้าเกิดเราแชร์สินค้าเหล่านี้ใน Youpik เนี่ยไปบน Twitter แล้ว พอเขากดลิงก์ไปที่ Twitter จำได้ใช่ไหม พอเวลาเขาจะตัดสินใจซื้อมันมีตัวเลือก choice ให้เขาไงคะว่า คุณจะจ่ายบัตรเครดิตไหม คุณจะโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันไหม หรือคุณเลือกเก็บเงินปลายทาง เห็นไหมคะว่าแอป Youpik เนี่ยมีการบริการให้กับลูกค้าคือการเรียกเก็บเงินปลายทาง ฉะนั้นลูกค้าสามารถเลือกกดตัวนั้นได้เลยว่า เลือกกดในการเก็บเงินปลายทางได้ งั้นตรงนี้เนี่ยผลของการวิจัยก็เลยบอกมาว่าการจ่ายเงินเมื่อได้รับสินค้าเนี่ยเรียกเก็บเงินปลายทางนะคะ จะมีผลในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค 45% เลยทีเดียว ว้าว Youpik เรามีด้วยนะทุกคน ฉะนั้นเครื่องมือของ Youpik เนี่ยอำนวยความสะดวกให้เราอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายข้อที่ 4 คือ เสียงสนับสนุนและการพูดถึงของผลิตภัณฑ์นั้นๆ งั้นย้ำเลยค่ะว่าตอนที่เรากำลังแชร์สินค้าอะไรก็ตามออกไป เรารู้แล้วแหละว่าสินค้าที่ขายดีบน Twitter มีด้วยกัน 5 รายการสินค้า สินค้าเหล่านี้มีดาราคนไหนที่เขาใช้เขาโฆษณาไว้บ้าง เช่นมี L'Oreal ไหมในการจัดรายการ ถ้ามีเรารู้ว่าในโฆษณาในทีวีใน YouTube มันมีโฆษณาเหล่านี้อยู่ เราสามารถได้ไอเดียในการแชร์สินค้าเหล่านี้ออกไปว่าโอเคนะ สินค้าชิ้นนี้มันอยู่ในกระแส มันมีการพูดถึง มันมีการรีวิว มันมี ยูทูบเบอร์เอามาใช้กันนะคะ หรือมี KOL เขาพูดถึงเขาใช้สินค้าเหล่านี้กันนั้นเราก็สามารถแชร์สินค้าเหล่านี้ออกไปได้นะคะ โอเคงั้นเรามาดูในภาคปฏิบัติกันดีกว่านะ วันนี้เรามาดูกันค่ะ เวลาเราจะแชร์สินค้าออกไปนะคะ น้องหมีของเมย์ล้มแล้ว เวลาเราจะแชร์สินค้าออกไปง่ายๆ เราไปที่ใน Youpik ก่อนเลย คราวนี้เมื่อกี้พี่เอไปหมวดหมู่ของแชมพูแล้วนะ พี่เอขอไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไปในส่วนของน้ำยาซักผ้าแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีคนใช้น้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม ทุกคนใช้แน่นอนน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เหมือนเดิมเลย เพก็พิมพ์ตรงนี้นะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม คราวนี้พอเรามาดูในส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มจำได้นะคะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคในการตัดสินใจซื้อคือ 1 ต้องมีการจัดส่งฟรี 2 มีส่วนลดในการโปรโมชั่นต่างๆ ก่อนเราจะแชร์สินค้าอะไรให้เรามาดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนเลย เห็นไหมคะว่ามันไม่มีพอมันไม่มีเราไม่ต้องแชร์นะทุกคน เราไม่ต้องแชร์เลย เพราะมันเหมือนกับราคาในท้องตลาดนั่นเอง แต่อันไหนถ้ามันมี เช่น เพยกตัวอย่างว้าว ดาวนี่ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ลดราคาไป 33% โอ้ว้าว เรากดไปเลยนะคะ ดาวนี่ เห็นไหม ซื้อ 1 ซื้อ 2 แถม 1 อันนี้ดาวนี่นะคะ ซื้อ 2 แถม 1 แล้วจัดรายการ fast sale ด้วยนะ flash sale ขอโทษค่ะ จัดรายการ flash sale ให้กับเราด้วย ราคาเหลือแค่เพียง 138 บาท เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอีกเลย 3 บาทนะคะ พี่เอทำไงเหมือนเดิม เราเห็นไหม เราเห็นแล้วว่ามันมีการจัดรายการแล้วนะคะว่าลดไป 3% สินค้าเราเลือกสินค้าตรงกับผู้บริโภคที่ซื้อใน Twitter อันดับ 1 มีแน่นอน อันดับ 2 มีส่วนลดแน่นอน แต่คุณเห็นไหม เขาจะมีค่าจัดส่ง 30 บาท ถ้าเรารับได้เรารู้สึกว่าโอเค ลูกค้าเขาได้แน่ได้แน่ รับได้ในการจัดส่งอย่าลืมนะ สินค้าเนี่ย ปริมาณนะคะแบบเติมเนี่ยปริมาณต่อ 1 ถุงนะคะ 530 นะคะ 530 ซึ่งมันหนักมาก แล้วเราซื้อด้วยการซื้อ 2 แถม 1 มัน 3 ถุงรวมแล้ว 1,500 นะ 1,590 นะ น้ำหนักปริมาณเขากับค่าจัดส่ง 30 บาท กับการที่เราอ่ะต้องขับรถไปซื้อ บิ๊กซีโลตัส นะคะ หรือร้านสะดวกซื้อต่างๆ เราขับรถออกไปซื้อ แล้วเราต้องแบกหิ้วกลับมาเนี่ยหนักไหมหนักนะ 1,590 มิลลิลิตรนี่หนักมากนะคะทุกคน งั้นดีกว่าไหมยอมจ่าย 30 บาท ให้เขามาจะส่งเราถึงบ้านอ่ะ ถ้ามันยอมได้คือจบเลย จริงๆพี่เอบางครั้งอ่ะเรายอมจ่ายดีกว่าเราต้องมาแบกของหนักไปห้างก็เสียค่าน้ำมันรถกลับมาอีกถูกไหมคะ แล้วเราต้องแบกถือของอีกนะ งั้นพี่แนะนำซื้อของออนไลน์ดีกว่าอ่ะเรามาแชร์กันดีกว่าพี่กดแชร์ไปเลยนะคะ กดแชร์ พอแชร์ไปเห็นไหมเราจะผ่าน Twitter ใช่ไหมคะ ตอนที่เราแชร์เราเลือกรูปแชร์ได้นะว่าเราจะเอารูปไหนในการแชร์นะคะ นี่เราเอารูปไหนในการแชร์ได้เลยว่าเราอยากแชร์รูปไหนนะคะ สมมุติว่าพี่เอแชร์พี่เอก็แชร์รูปแรกนั่นแหละ เพราะว่าซื้อ 2 แถม 1 ถูกไหม งั้นพี่เอก็กดแชร์พี่เอก็กดไปที่ Twitter โอเค กดไปที่ Twitter เห็นไหมคะ เขาก็บอกว่าทำการทวิตเลย พี่ก็กดทวิตเลยนะคะ ง่ายมาก คราวนี้เรากลับไปที่ Twitter ของเรากันดีกว่านะคะ โอเค กลับไปที่ Twitter ของเราเป็นไงมาแล้วเห็นไหมนี่ในหน้า Twitter ของเรามันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย เช่นเดียวกันทุกครั้งเวลาเราทวิตเรียบร้อยแล้วอยากให้ทุกพวกเราเนี่ย follow กลับเราลองกดซิว่าลิงก์มันไปไหม พอเรากดลิงก์มาดูนะคะว่ามันไปไหม เห็นไหมลิงก์โผล่มาให้ลูกค้าของเรานะคะ คนที่เขาสนใจใน Twitter เนี่ยเขาสามารถดาวน์โหลดได้เลย พอต่อไปในอนาคตนะคะ เขาติดตามเราเนาะเขาก็จะได้รู้ทันทีไหมมันจะขึ้นแบบนี้เลย เขาก็จะได้รู้ทันทีอ่ะโอเค ฉันจะได้ติดตาม follow คนนี้ เพราะคนนี้มีสินค้าดีๆ เอามานำเสนอ ฉะนั้นพี่เอบอกอย่างหนึ่งให้กับทุกคนเลยนะคะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย ทำให้หลายคนตกงาน แต่รู้ไหมคะว่าสถานการณ์โควิดอ่ะมันทำให้รายได้ของพี่เอเพิ่มมากขึ้นเลย เวลาช่วงยังไม่โควิดนะรายได้ของพี่เอก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่พอโควิดมากขึ้นรายได้ของพี่เอก็สูงขึ้นประมาณนี้ ฉะนั้นอย่างหนึ่งเห็นได้ชัดนะคะว่า พี่เออยากให้ทุกคนมองโควิดคือโอกาส จำไว้นะ โควิดคือโอกาส วันนี้เราจะสร้างโอกาสจากในสถานการณ์โควิดอย่างไรล่ะ เมื่อเราออกจากบ้านไม่ได้ เมื่อเราตกงาน เมื่อเราไม่มีเงิน งั้นสิ่งที่มันสำคัญวันนี้เราต้องฉลาดในการใช้เครื่องมือในการที่จะผลิตเงินให้กับเรา วันนี้เรามีแอปพลิเคชัน youpik อยู่ในมือของเราแล้วใช่ไหมคะ แค่เพียงเราอยู่บ้านนี่แหละ แล้วโหลดแอป Twitter มาอีกอันนึงเล่นไม่เป็นไม่เป็นไร พอเราโหลดแอป Twitter มาแล้ว พี่เอได้ทำคลิปนะคะใน EP 1 ถึง 66 สอนวิธีการในการเล่น Twitter ให้คุณแล้วด้วยนะคะ คุณก็ลองไปดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วคลิปนี้พี่เอมั่นใจว่าเครื่องมือที่คุณมีอยู่ใน youpik เนี่ยแหละ จะสร้างแล้วก็ทำเงินให้กับทุกคนได้นะคะ ง่ายๆ โหลดแอป Twitter มาแล้ว plug in กันนะคะ เราเมื่อไหร่ก็ตามเรามีแอปพลิเคชัน Twitter ในมือถือของเราหรือใน iPad ของเรา เวลาเราจะแชร์สินค้าในแอป youpik มันจะขึ้นเข้ามาให้เราอัตโนมัติได้เลยค่ะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวใต้คลิปนี้นะคะ เพจจะมีลิงก์นะคะในบทความนี้ให้กับทุกคนไปอ่านเพิ่มเติมนะคะว่าวันนี้คุณจะทำรายได้นะคะจาก Twitter อย่างไร โดยใช้ youpik เนี่ยเป็นเครื่องมือ เอาคลิปนี้บวกกับบทความนี้อ่านควบคู่กันแล้วทุกคนลองลงมือทำได้เลย วันนี้พี่เอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะพี่เอจะเอาเทคนิคต่างๆ มาให้กับทุกคน ช่วยให้ทุกคนมีรายได้ในภาวะโควิดแบบนี้กันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ และเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปใครก็ตามนะคะที่ฟังคลิปของเมย์แล้วยังไม่มีแอปพลิเคชัน youpik นะคะ เพก็จะทิ้งลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ในขั้นตอนในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน youpik เมื่อคุณดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพจะมีเลขาของเพเนี่ยชื่อว่าน้องส้ม เขาจะคอยดูแลคุณนะคะ แล้วก็เอาคุณเนี่ยเข้าอยู่ใน LINE กรุ๊ปเวลาคุณมีคำถามคุณก็สามารถถามคำถามผ่านเลขาของเพได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เพไปแล้ว สวัสดีค่ะ